สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับวันนี้ผมจะมาสอน Dark Knight สืบทอดนะซึ่งผมต้องติดคำเตือนอย่างนี้ก่อนเลยว่า Dark Knight สืบทอดเนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่สอนยากมากนะครับ คือมันสอนยากมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดูใน live stream ผมเนี่ยผมจะเล่น Dark Knight สืบทอดได้แบบอิสระมาก เล่นได้เต็มที่เล่นได้ตามใจอยากนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอน ให้มันเป็นแค่ basic เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยพอที่จะสามารถดูคลิปนี้แล้วสามารถที่จะแบบไปฟาร์มสามแปดศูนย์ไหมสามเจ็ดศูนย์ได้หรือเปล่าหรือว่าจะไปฟาร์มที่แบบ low tier อย่างโดเกบีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมตั้งใจว่าคลิปเนี้ยอยากจะให้เป็นพื้นฐานสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเล่น Dark Knight สืบทอด มันไม่ใช่คลิปที่เปิดออกมาแล้วเอ้ยทุกคนดูปุ๊บทุกคนจะได้รับ trick หรือว่าอะไรใหม่ๆก็คือคงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า ผมทำคลิปเนี่ยมาประมาณ สองสาม รอบแล้ว ผมเถียงกับตัวเองบ่อยมากว่าเอ้ยฉันจะสอนแบบนี้ดีไหมนะฉันจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงดีซึ่ง ผมไม่อยากเถียงกับตัวเองอีกต่อไปละผมเลยตัดสินใจคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะตัดละเผื่อใครไม่รู้นะครับใครเป็นใครเป็น เอฟ ซี ช่องผมก็จะรู้ว่าเอ้ยผม ผมตัดต่อคลิป Dark Knight เนี่ยมาประมาณสามรอบแล้ว <laughs> แต่ผมไม่ได้เอาลงเพราะว่า เพราะว่ามันมันมันสอนยากนะครับเพราะฉะนั้นผมหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะเข้าใจผมนะว่า combo ที่ผมเอามาโชว์ในวันเนี้ยมันไม่ใช่ combo ที่ดีที่สุดแต่มันคือ combo ที่ทำให้คุณรู้จักกับตัว Dark Knight สืบทอดได้มากขึ้นอีกเล็กน้อยก็ยังดีนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมี add-on มาโชว์ด้วยมี skill ที่สำคัญนะครับแล้วก็ แนวทางการ combo เบื้องต้นนะแต่ยังก็ตามนะครับผมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะ ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ การตัดสินใจในการทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการอัปเดต combo อาชีพนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะให้กำลังใจผมนะครับ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ คนละหนึ่งไลค์แค่นั้นไม่ขออะไรมาก ถ้าคอมเมนต์ขอบคุณด้วยก็จะดีมากครับ เพราะว่ามันจะช่วยดันคลิปให้ผมแบบขึ้นไปอยู่ในหน้า feed ได้นะ หรือใครที่แบบว่าอยากจะ donate จริงๆ ก็อาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับ donate แต่ถ้าอยากจะ donate จริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ไปสมัครสมาชิกกับ Twitch Subscriber นะครับ เดือนละ หกสิบเก้า บาทนะ ซึ่งถ้าใครกดสมัครสมาชิกไว้เนี่ย ผมก็จะมีตัว เอ่อ add-on หรือว่าแนวทางการเล่นเนี่ย ก่อนที่ผมจะลงคลิปเนี่ย ของแต่ละตัวละครเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยอยู่ใน Discord ส่วนตัวนะครับ ทุกคนก็ใครที่ใครที่เป็น support ใครที่เป็น supporter ของผมเนี่ย เข้ามาดูเนี่ยก็จะดู ก็จะเห็น add-on ก่อนใคร combo ก่อนใคร แล้วก็เทคนิคมากมายในเกมก่อนใครนะครับ ในส่วนของสมาชิกเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าโอเค ไม่เป็นไร สมัครสมาชิกไม่ใช่แนวนะครับ เราก็มีร้านบริการรับเติมเกมอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านดีร้านเดิม ร้านดัง แล้วก็เป็นร้านที่อยู่คู่กับเรามานานนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณร้านนี้ด้วยนะครับ ร้าน Gotji Shop นะครับ เอ่อ ร้าน Gotji รับบริการเติมเกมออนไลน์นะครับ ถูกดีปลอดภัยเติมไวภายในสามนาทีนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทัก เอ่อ แอดมินเพจไปนะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นตามรูปนี้ได้เลยนะครับ ทักไปบอกแอดมินเพจว่าผมต้องการเติมเกม Black Desert ครับ แอดมินก็จะคอยแนะนำต่างๆนะครับ แล้วทีนี้เวลาเติมเนี่ยก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Atom Kenshiro ด้วยนะครับ จะได้ถือว่าเป็นการ support ผมในอีกช่องทางหนึ่ง ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ Gotji Shop เนี่ยเป็นร้านที่ผมค่อนข้างชอบนะ หวังว่าเพื่อนๆจะเอ็นดูร้านนี้นะครับ Gotji Shop ไม่ได้เติมแค่ Black Desert นะครับ แต่ก็ยังมีเกมอื่นๆด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมอื่นก็อย่าลืมทักสอบถาม Gotji Shop เป็นร้านแรกๆนะครับ ยังไงก็ไม่มีอะไรละ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนอะไรบ้างครับ ไปไปดูกัน โอเคนะครับ ก็วิธีที่ผมจะแนะนำอย่างแรกนะ ก็คือ skill นี้ครับ skill F เนี่ย skill F เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญนะ เวลาเราใช้เนี่ยจะได้พลัง เอ่อ จะได้ความเร็วในการโจมตีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีใช้นะครับก็คือเราแค่กด F นะครับ แค่นั้นเอง ไม่ยากนะครับ แต่ทีนี้หลายคนเนี่ยจะชอบมีปัญหากับ skill นี้ก็คือ skill เดินหน้า F ครับ คือเดินหน้า F เนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย เรา เราออกไปเลย นึกออกไหม คือ คือมันพุ่งออกไปเลย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมัน มันจะไม่ได้เอฟเฟกต์ของตัว F นะครับ ดูดีนะ เนี่ยพุ่งออกไปเลย เนี่ย เห็นปะ คือมันไม่มี ไม่มี add-on ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น skill F แล้วก็เดินหน้า F เนี่ย สอง skill เนี่ยพร้อมกันจะเป็น add-on นี้ อ่า เห็นปะ คือ F แล้วก็ Shift แล้วก็เดินหน้า F เนี่ย สอง skill เนี่ย ใช้ให้มันต่อเนื่อง ใช้มันพร้อมกันเนี่ย มันก็จะเป็นการ combo ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะแค่นี้อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับ สกิลต่อมาที่มีความสำคัญนะครับก็คือมรดกวิญญาณนะครับคือไอ้เจ้าสกิลตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษนะครับคือมันไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับมันจะต้องเอาออกมาที่ Quick Slot และมันเป็นสกิลที่ผมรู้สึกว่ามันสแปมได้นะครับมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในไม่กี่สกิลที่สามารถสแปมได้มันเป็นสกิลที่สำคัญมากมันเอาไว้ spam add-on spam ลดเกราะมอนนะครับซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยมันจะลดพลังป้องกัน monster ลงอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับแนะนำว่าให้ใส่ลงไปใน Quick Slot นะซึ่งผมแนะนำว่าหลังจากใช้มรดกวิญญาณเนี่ยเราควรต่อด้วยกุหลาบดำเบ่งบานที่มันเป็นสกิลแมกนูนะครับมันจะสามารถ combo ต่อกันได้ค่อนข้างไวเลยนะครับสังเกตดูถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลแมกนูเนี่ยเนี่ยกว่ามันจะล้ำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหท่ายากนานมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวสกิลของเอ่อมรดกวิญญาณเนี่ยแล้วเราใช้คลิกขวาตามเนี่ยครับมันจะออกมาไวอย่างนี้นะอ่าเห็นไหมมันก็ออกมาไวถามว่าสกิลอื่นเนี่ยมัน cancel แล้วไปต่อที่สกิลแมกนูได้ไหมมันได้เหมือนกันแต่ผมชอบที่จะใช้ตัวตัว Quick Slot อย่างนี้มากกว่านะ Quick Slot แล้วคลิกขวาอ่ามันก็จะออกมาเป็นสองสกิลแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอีกสกิลที่สำคัญนะครับโอเคอีกหนึ่ง trick ของ Dark Knight นะครับคือผมต้องบอกว่า Dark Knight เนี่ยสกิลประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือตัวของเขาเนี่ยสามารถไม่ไม่ใช่แปดสิบดิผมผมว่าประมาณประมาณประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวสกิล Dark Knight ครับสามารถ cancel ได้ด้วยการ dash ข้างนะครับยกตัวอย่างเช่นเออยกตัวอย่างเช่นสกิล C เนี่ยเห็นปะสกิล ดับเบิลยู เอฟ ลงคลิกซ้ายเห็นไหมลงคลิกขวา space bar อ่าอันนี้ Quick Slot นะครับ Quick Slot Magnus เนี่ยเห็นปะคลิกซ้ายคลิกขวานะครับหรือจะเป็น Shift F เห็นปะมัน cancel ได้หมด Shift คลิกขวา Shift E เอ่อเมาส์ข้างเหรออ่าอ่าอะไรเงี้ยมันก็ cancel ได้หมด Shift X นะครับ Shift X อาจจะยากหน่อยคือหลายๆสกิลที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าก็คือว่าไม่ว่าเราใช้สกิลอะไรก็ตามเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันสามารถ cancel ได้ด้วยการ dash ข้างนะครับสมมุติเราตีๆอยู่อุ้ยอุ้ย monster ตีว่ะเดินหนีดีกว่าอุ้ย monster ตีว่ะเดินหนีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันซึ่งมันก็เป็นแบบมันก็เป็นเทคนิคนึงนะครับเอาไว้หลบเลี่ยงเวลาเราเจอ monster ที่มันโหดร้ายนะครับแบบว่าอลังการเกินนะครับสู้ไม่ไหวนะครับเราก็อาจจะ dash ได้นะครับ dash หนีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Dark Knight สืบทอดเนี่ยมันง่ายตรงนี้มันง่ายตรงที่แบบเราตีๆอยู่เราไม่ชอบเราก็ dash ออกแค่นั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคของตัว Dark Knight นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเทคนิคก็น่าจะมีหมดละเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแนะนำเรื่องของ combo กันดีกว่านะครับไปโอเคครับทุกคนคือ combo Dark Knight เนี่ยมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่ง combo เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตได้นะครับ combo ผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามแถวนะครับจริงๆก็ไม่อยากเรียกสามแถวหรอกเรียกว่า มี สอง แถวได้ไหม คือไอ้ตรงเนี้ยสกิล F เนี่ยผมใส่มาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าควรใช้ F ก่อน ดับเบิลยู F นะครับ คือจริงๆ ถ้าให้พูดจริงๆ ก็คือมี สอง แถวนั่นแหละนะพูดง่ายๆมี สอง แถว combo นะครับ เราจะพูดแถวเนี้ยแถวแนวยาวเนี่ยแนวยาวเนี่ยเป็น combo หลักนะครับ combo หลักของเขาเนี่ยก็คือมีตั้งแต่สกิล C F เดินหน้า F ลงคลิกซ้าย ลงคลิกขวา Space Bar Quick Slot คลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวา Shift F แล้วก็ Shift คลิกขวานะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ครอบจักรวาลแล้วล่ะ อ่า มันก็เป็น Infinity Combo ได้ละ แต่ว่า combo พวกเนี้ยมันใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันวนไม่ได้นะครับ มันเลยต้องมีสกิลขั้นนะครับ ซึ่งสกิลขั้นของเขาเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ สาม สกิลนะครับหนึ่งสกิล Shift E นะครับ สกิล Shift E เป็นยังไงนะครับ สกิล Shift E เป็นอย่างนี้ อ่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้สกิลอื่นดีกว่านะครับ แล้วก็มีสกิลความพิโรธของเวดิลนะครับ เจ้าตัวนี้เนาะ ความพิโรธของเวดิลนะครับ เมาส์ค้างเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้ได้ใช้บ่อยมาก บ่อยแบบบ่อยมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้ยอดนิยมเลย Shift Z ยังไงใครก็ต้องใช้นะครับ Shift Z เนี่ยได้ได้รับ เอ่อ ได้รับความเร็วโจมตีบวก สิบ และลดพลังป้องกันอีก ยี่สิบ หน่วยด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีเลยนะครับสามสกิลนี้ผมจะใช้เป็นสกิลขั้นนะ คือหมายความว่าเวลาเรา combo ตรงนี้จบปุ๊บเนี่ย combo ไอ้สกิลหลักเสร็จเนี่ย ให้เราเลือกใช้สกิลข้างล่างเนี่ยครับ อันใดอันหนึ่งนะครับ สมมติผม combo เสร็จปุ๊บ ผมใช้ Shift E แล้วผมก็อาจจะอาจจะวนกลับไปที่สกิล C เนี่ยวนกลับมา แล้วอาจจะใช้เป็นอาจใช้เป็นความพิโรธของเวดิลนะครับ สกิลตรงกลางเนี่ยแล้วก็วนกลับมา แล้วก็อาจจะใช้เป็นสกิล Shift Z แล้วก็วนกลับมาก็ได้ หรือบางคนเก่งหน่อยแบบ advance หน่อยนะครับ advance หน่อยก็วนสกิลหลักเสร็จปุ๊บ อาจจะใช้ Shift E แล้วก็เมาส์ค้าง วนกลับมา อาจจะใช้เป็น Shift Z แล้วก็ตามด้วย Shift E อะไรเงี้ยซึ่งมันแล้วแต่คนนะครับ อย่างที่ผมบอกคือตัว Dark Knight มันไม่มี combo ตายตัวนะ มันเป็น combo อิสระ มันฟรีสไตล์ มันแบบว่า freestyle to play แบบว่ามาก ๆ นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ combo เป็นอย่างนี้นะ combo เป็นอย่างนี้ อ่ะ C คลิกขวานะครับ F เดินหน้า F นะครับ ลงคลิกซ้าย ลงคลิกขวา Space Bar นะครับ ตามด้วยสกิล Quick Slot และคลิกขวานะครับ ตามด้วยคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ตามด้วย Shift F และ Shift คลิกขวาครับนะครับ อ่า อันนี้คือ combo หลัก เดี๋ยวผมทำให้ดูไวๆอีกรอบหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่คือ combo เต็มๆ แต่เมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตไหมผมลืมกดสกิล สกิล F เพราะผมเองก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพยายามชินให้ได้นะครับ สกิลนี้สำคัญ ไม่ควร ไม่ควรที่จะชินใน way ที่แบบว่า ใน way ที่แบบว่าลืมกดนะครับ พยายามจำเอาไว้ให้แม่นๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้สกิลพวกนี้ครบหมดแล้วเดี๋ยวผมจะลองวนสกิลเริ่มจาก Shift E เมาส์ค้างแล้วก็ Shift Z ก็ได้ครับ จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้คือเราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ วนกลับไป อ่า เป็นวนกลับไป แต่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงตอนที่ผม combo เนี่ยผมก็ไม่ได้แบบ ก็ ก็ไม่ได้แบบว่าใช้สกิลไอ้ ไอ้เจ้าพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเวลาผมเจอสกิลอะไรผมก็ ผมก็สาดไป จู่ๆผมถึงตรงเนี้ย ถึง spacebar แล้ว อุ้ย monster มันตีผมต้องหลบใช่ป่ะ ต้องหลบ ผมต้อง ผมก็ไม่จำเป็นต้องต่อ quick slot นะ ผมก็อาจจะใช้เป็นคลิกซ้ายขวาก็ได้อะสมมติลงคลิกซ้าย ลงคลิกขวา spacebar อย่างเงี้ย แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาอย่างเงี้ยได้นะเออ มัน มัน มันไม่จำเป็น เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบใช้สกิลตามที่มันแบบกำหนดให้นะครับ เนี่ย เนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องกำหนดเลยเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ คือผมกดมั่วๆนะเนี่ยเมื่อกี้ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องใช้สกิลทั้งหมดแบบตรงตามตำราเป๊ะก็ได้นะครับ คิดเองก็ได้นะ โดยที่คือ คือ คือถ้าคุณเพิ่งเล่นเนี่ย ก็คือตามนั้นนะครับ เรา เราอาจจะใช้ combo ของผมก่อนก็ได้นะครับ อาจจะลองใช้ combo ผมก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่นแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยใช้ combo ผมไป แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นแล้วนะครับ combo ผมเนี่ยสลัดภาพลืม ลืมไปได้เลยนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ก็ไปคิด combo ของตัวเองได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของ add-on เนี่ยก็ตามนั้นตามภาพ อันนี้ add-on เนี่ยถูกจัดมาเพื่อใช้กับ combo นี้โดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมี combo ใหม่ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยน add-on นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเอาไอ้ตัวสกิล F เนี่ยออก เพราะว่าเจ้าสกิล F ตัวเนี้ยบางครั้งคนก็ลืมใช้นะครับ add-on จะเสียฟรีนะครับ แนะนำว่าให้ถอดออกก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับผมเนี่ยคิดว่า Dark Knight เนี่ยคงจะไม่มีอะไรสอนแล้วครับ ในในส่วนของ Dark Knight สืบทอดนะ ยังไงก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะครับ สาระในวันนี้นะ ประมาณนั้นละกัน เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับว่า Dark Knight สืบทอดเล่นยังไงเป็นยังไงกันนะครับ ไปไปดูกัน โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Dark Knight สืบทอดเนาะซึ่งผมเองก็ต้องบอกอย่างเงี้ยทุกครั้งนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า เฮ้ย Dark Knight สืบทอดเนี่ยมันฟรีสไตล์นะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มี combo ที่มันแบบเป็นตายตัวขนาดนั้น ผมก็หวังว่าทุกคนนะจะเข้าใจ คือบางคนที่ติดตามผมเนี่ย แล้วเข้าใจตัวผมเนี่ยผมโอเคนะ ผมค่อนข้างรู้สึกดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกดติดตามผมเนี่ย ผมก็ต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุก follow นะครับที่ follow ผมมานะ ปัจจุบันนี้ผมมี follow อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย คนนะครับ ซึ่งในชีวิตนี้ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ ในส่วนของ follow ที่เยอะขนาดนี้ ผมก็ภูมิใจในตัวเองเล็กๆนะครับ ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ทำเต็มที่กับ YouTube แล้วนะครับ เออผมอาจจะไม่ค่อย stream ใน YouTube เท่าไหร่ เพราะว่าผมไป stream ใน Twitch ซะส่วนใหญ่เพราะเพราะว่าคือที่ผม stream ใน Twitch เนี่ย เพราะผมรู้สึกว่ามันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะกว่า มีความท้าทายในการเป็นสตรีมเมอร์มากกว่านะครับ ตัวผมเองก็ทำเป็น VTube ด้วย ในอนาคตนะ ผมอาจจะลงเป็น VTube เต็มตัวนะครับ เป็น VTube แนวไหนนั้น อันนี้ต้องไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่กำลังถามเรื่องอ่าอะไรนะ การตั้งตั้งอะไร ไม่ใช่ตั้งดิ คือถามเรื่องเบ้าหน้าผมเนี่ย ไอตัว Dark Knight เนี่ยเอาจากไหนนะครับ พิมพ์ชื่อตระกูลไปนะครับ Atom Kenshiro นะ น่าจะเปิด น่าจะมีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยก็ทัก Discord มาสอบถามได้นะ Atom Kenshiro นะอ๋อแล้วก็มีเรื่องอะไรกันอ๋อไม่ใช่มีอีกสองเรื่อง เรื่องอีกเรื่องที่หนึ่งนะ มีคนถามผมว่า เฮ้ยพี่ครับพี่ครับ เอา skill ออกมายังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะน้อง อย่างแรกเนี่ยกดแก้ไข ยู ไอ ตรงเนี้ย แล้วกดเปิดมันขึ้นมานะครับ เปิดมันขึ้นมา อ่า Quick Slot เปิดมาปุ๊บเนี่ย เราก็กดตัว K ขึ้นมานะครับ เห็นปุ่มนี้ไหม ตั้งเวลารอการใช้ครั้งต่อไปเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ อ่า กดเข้าไป แล้วเราก็เลือก skill ที่เราอยากจะใช้นะครับ แล้วก็เลือกเลย จะให้มันอยู่ cooldown ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วเราก็สามารถเขียนคอมเมนต์ตรงนี้ลงไปได้นะ ว่าเอ้ย มัน skill นี้มันคืออะไร Shift E ก็ใส่ลงไปนะครับ เท่านี้แหละ หน้าจอเราก็จะมี skill ขึ้นอยู่กลางหน้าจอแล้วนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่รู้ว่าเกมเนี้ยมันมี เอ่อ มันมีไอ้นี่เปล่าวะ สมุดบันทึก อ่า นี่นี่สมุดบันทึก จริงๆเราสามารถบันทึกได้นะเว้ยรู้ปะคือสมมุติว่าเนี่ยผมจะบอกให้นะ เทคนิคการเล่นเกมเกมนี้ง่ายๆเลย คือทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ยู ไอ ก่อน เออ กด Escape ขึ้นมานะครับ เนี่ยเราพิมพ์คำว่าบันทึก เนี่ยเห็นปะจะเจอคำว่าสมุดบันทึกฟังก์ชันเนี่ยกดเข้ามานะครับ กดเข้ามาเนี่ย เห็นไหมเรากดเพิ่มบันทึก แล้วเราก็จดไปเว้ย combo ผมมีอะไรอ่ะ มี C ใช่ไหมอ่ะ มี C เอ้ยตัวเล็กไปเหรอ ตัวเล็กไปก็เอาเอาเอาตัวใหญ่ เอาตัวหนาหน่อยไหมเอ่อตัวอาอาจจะเป็นตัวหนาไหม อาจจะเป็นตัวสีแดงไหม อาจจะขีดเส้นใต้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เอ่ออาจจะต้องการให้ตัวหนังสือมันใหญ่กว่านี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงให้มันตัวใหญ่นะอ่ะสมมติ C อ่ะ W บวก F อ่าตามด้วย skill ลงคลิกซ้ายไหมอ่าลงคลิกซ้ายไหม อ่ะเนี่ยจดจดไว้แค่นี้แล้วก็ปักหมุดนะครับกดปักหมุดตรงเนี้ย เนี่ยปักหมุดแล้วปิดแล้วก็เล่นนะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย หมดแหละ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ที่ผมที่ผมคิดว่าไม่มีใครสอนแต่ผมเองก็จะสอนนะครับประมาณนี้ก็ถือเป็นโบนัสใครที่ดูคลิปเนี้ยจนจบทุกคนจะได้โบนัสจากผมไปเต็มๆนะครับ อ๋อมีโบนัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าตั้งค่าภาพยังไงใช่ไหม กดปุ่มนี้เลยนะครับตั้งค่าหน้าจอนะครับไปทางแสดงผลตรงนี้เลือกเป็นแนะนำสองนะครับอ่าทีนี้จะสังเกตได้ว่าความสว่างหน้าจอเนี่ยปรับตามใจชอบได้เลยนะครับอยากจะให้มันสว่างมากก็ให้มัน ก็ก็ก็คือมันก็คือสว่างแหละก็คือแบบว่าเห็นภาพชัดขึ้นเนาะแต่ผมจะอยู่ประมาณระดับสิบนะครับส่วน contrast เนี่ยอันเนี้ยถ้าใครชอบแบบภาพเข้มๆนะครับก็ปรับขึ้นมาได้แต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเข้มไปมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับผมก็เลยปรับดีดลงมานะครับให้มันเห็นเงาเอฟเฟกต์ดูต้นไม้ตรงนั้นเห็นปะต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดผมปรับขึ้นเนี่ยต้นไม้คือเงามันเข้มเกินนะผมเลยปรับลงให้มันพอเห็นเอฟเฟกต์บ้างสักประมาณลบสิบนะครับ แค่นี้แหละอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของผมนะอ่าก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีสาระอะไรแล้วคิดว่าน่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ครับถ้ายังไงใครมีคำถามอะไรสามารถทัก Discord ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครเนี่ยก็อย่าลืม Subscribe ที่ตัว Twitch นะครับเดือนละหกสิบเก้าบาทนะทุกคนก็จะได้รับสาระความรู้มากมายแล้วถ้าเกิดว่าใคร Subscribe tier หนึ่งเนี่ยก็สามารถมาขอข้อมูลต่างๆได้ส่วนใครเป็น tier สอง tier สามเนี่ยอันนี้อาจจะมี service เพิ่มเติมนะครับในรูปแบบของอะตอมนะใครสมัคร tier สามอันนี้อันนี้อาจจะเป็น service แบบจับมือสอนสอนเล่นทุกไกด์พาไปทุกอย่างอยากลงดันใช่ไหมเดี๋ยวพาไปอะไรเงี้ย ถ้าใครสมัคร Subscribe tier สามนะครับผมอาจจะมีมีเวแถมสำหรับลงสายดำสิบห้าตัวให้นะครับ รูปแบบเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมขอฝากกิลนะครับกิลคลอฟเฟิลนะครับกิลเอ่อ พี วี อี นะครับเปิดบอสทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มนะครับถ้าเกิดว่าใครเหงาๆไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับต้องการเพื่อนเล่นด้วยนะครับเป็น community community เล็กๆนะครับคอยพูดคุยกับข้อมูลเกมไกด์แนะนำตัวละครแนะนำของต่างๆรวมไปถึงพวกเอ่อไกด์เกี่ยวกับพวกเอ่อ combo อาชีพเนี่ยซึ่ง ตรงเนี้ยถ้าใครอยู่ในกิลอะตอมเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับก็คือจะได้รับรู้ข้อมูลของอะตอมพอๆกับ วี ไอ พี เลยนะครับอะไรประมาณนั้นละกันนะก็ถ้ายังไงก็ขอตัวจริงๆนะ ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ